พระแม่คงคา จะมีลักษณะโดยทั่วไปคือ มีสีกร มีพาหนะเป็นจระเข้ มีอาวุธเป็นตรีศูล และมีหม้อน้ำกลาฮัมและหม้อน้ำ แต่บางครั้งก็มีสองกร และมีอาวุธเป็นตรีศูล โดยส่วนมากจะเห็นพระแม่คงคา เป็นองค์สตรีที่ยื่นหน้าออกมาจากมวยพระเกศของพระศิวะเจ้า และที่ปากมีสายน้ำพ่นออกมา พระแม่คงคาเป็นราชธิดาของพระหิมวัตและนางเมกา หรือพระนางนั้นเป็นพี่สาวของพระแม่อุมาเทวี พระแม่คงคามีหน้าที่ดูแลรักษาสายน้ำคงคา อันเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลจากสวงสวรรค์ ส่วนในอินเดียก็มีแม่น้ำหลายสายที่เชื่อกันว่ามีประวัติความเป็นมาที่ซับซ้อน เช่นแม่น้ำสลัดวตี ซึ่งเชื่อกันว่าไหลมาจากพรหมโลก แม่น้ำซันโตชี มีผู้ดูแลเป็นพระแม่ซันโตชี ธิดาของพระพิฆเนศ แม่น้ำคงคา มีผู้ดูแลเป็นพระแม่คงคา แม่น้ำยมนา ถูกเชื่อกันว่าเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ โดยมีเจ้าของคือพระวิษณุเทพ นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกว่า น้ำจากพระแม่คงคา ถือเป็นน้ำที่วิเศษ สามารถชำระล้างบาปของมนุษย์ทั้งหลายได้ โดยแม่น้ำที่ใช้ในการชำระบาปของมนุษย์ จะมีอยู่ด้วยกันสองสายคือ แม่น้ำคงคา และแม่น้ำยมนา กล่าวถึงบริเวณต้นน้ำแห่งเขายาดาคีรีของท่านฤาษียาดาชี ซึ่งองค์ลักษมีนาราหิมหาประทับบริเวณนี้ เมื่อจะประกอบพิธีต่างๆ จะต้องนำน้ำจากแม่น้ำคงคาแห่งนี้เข้าไปร่วมพิธีด้วย ซึ่งโดยปกติแล้ว บรรดาฤาษีในประเทศอินเดียจะมีหม้อน้ำเป็นเครื่องมือคู่กายอยู่เสมอ ซึ่งภายในหม้อน้ำจะบรรจุน้ำจากแม่น้ำคงคาเอาไว้ บริเวณที่แม่น้ำคงคาและแม่น้ำยมนาไหลมาบรรจบกัน ถือเป็นบริเวณที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากที่สุด ที่แห่งนี้มีชื่อว่า ตริเวณี หรือที่คนไทยมักเรียกกันว่า จุฬาตรีคูณ โดยมีความเชื่อเพิ่มเติมอีกด้วยว่า แม่น้ำสลัดวตีที่ไหลมาจากใต้พื้นดิน ก็ไหลมารวมกันที่นี่ด้วย ด้วยเหตุนี้ ชาวฮินดูจึงนิยมใช้น้ำจากแม่น้ำคงคา เพื่อนำไปสรงน้ำพระพุทธรูป หรือใช้อาบกินเพื่อเป็นสิริมงคล ตำนานกล่าวไว้ว่า เดิมทีนั้นแม่น้ำคงคาไหลเวียนไม่ไปไหนจากเท้าของพระพิษณุ แต่สาเหตุที่พระคงคาเปลี่ยนทิศทางไหลลงมาสู่โลกมนุษย์ ก็เพราะว่าพระแม่คงคาถูกท้าวสักกราชอัญเชิญลงมาสู่โลกมนุษย์มานานแล้วหลายชั่วคน จนสำเร็จในสมัยของท้าวพระคีรส แต่ด้วยอิทธิฤทธิ์ความแรงของพระแม่คงคา ซึ่งมีผลให้โลกอาจล่มสลายได้ พระศิวะเจ้า จึงได้รองรับพระแม่คงคาด้วยมวยพระเกศ ก่อนที่จะปล่อยลงสู่โลกมนุษย์ ส่วนอีกตำนานกล่าวไว้ว่า ด้วยความที่เดิมทีโลกมนุษย์มีแต่ความแห้งแล้งอย่างหนัก ยังผลให้มนุษย์และสัตว์ล้มตายจำนวนมาก เนื่องจากพระแม่คงคาไม่ยอมให้น้ำไหลลงมาสู่โลกมนุษย์ เมื่อบรรดาเทวดาเห็นดังนั้น จึงได้ไปทูลให้พระศิวะเจ้ามาทรงจัดการเรื่องนี้ พระองค์จึงทรงไปตามให้พระแม่คงคากลับมา แล้วบังคับให้พระแม่คงคาให้สายน้ำคืนแก่มนุษย์ แต่พระแม่ไม่ยอมทำตาม พระองค์จึงทรงใช้พระเกศของตนรัดพระแม่คงคา จนในที่สุดพระนางก็ยอมปล่อยสายน้ำออกมาคืนสู่โลกมนุษย์ ในขณะที่บางตำนานกล่าวไว้ว่า พระศิวะเจ้าและพระแม่คงคาแอบเป็นสามีภรรยากันลับๆ ด้วยความกลัวว่าพระแม่อุมาจะทรงพิโรธหากรู้ความ พระศิวะเจ้าจึงซ่อนพระแม่เอาไว้ในมวยพระเกศ และให้พระแม่ปล่อยน้ำออกมาจากพระเกศของพระองค์ เพื่อเป็นการล้างบาปที่ทั้งสองได้กระทำร่วมกัน การบูชาพระแม่คงคา โดยทั่วไปในอินเดีย การบูชาพระแม่คงคาจะกระทำการเหมือนเทพองค์อื่นๆ คือจะบูชาด้วยอารตี และสวดมนต์พระเวท ซึ่งเครื่องบูชาในถาดอารตีจะประกอบด้วย ดอกไม้สีส้ม หรือสีเหลือง และดอกบัว ผลไม้ที่มีรสหวาน 5 ชนิด น้ำนม ตะเกียงน้ำมัน กำยาน ขนมหวาน และจะทำการบูชาพระแม่คงคาริมแม่น้ำคงคาในประเทศอินเดีย แต่ถ้าเป็นในต่างประเทศ เช่นเมืองไทย อาจจะทำการบูชาต่อหน้ารูปพระแม่คงคา หรือที่แม่น้ำใหญ่ และลอยเครื่องบูชาบางส่วนไปกับสายน้ำ เว้นไว้แต่ตะเกียงกับกำยาน เครื่องบูชาที่เหลือก็จะนำมาเก็บไว้รับประทานเพื่อเป็นสิริมงคล หรือแจกจ่ายเพื่อทำทานต่อไป แต่ถ้าเป็นการบูชาของไทยนั้น เครื่องบูชาจะประกอบด้วย พระแพรสามสี ข้าวตอก น้ำนม ดอกไม้สีเหลืองหรือสีส้ม พวงมาลัยดอกดาวเรือง ขนมหวาน7ชนิด ผลไม้รสหวาน5ชนิด รูปปั้นพระแม่คงคา พระแม่คงคาในความเชื่อของอินเดียจะเน้นไปในการถ่ายบาป เครื่องชำระบาปของแม่น้ำคงคาและยมนา โดยการนำมาใช้อาบล้างและร่วมพิธีต่างๆ เพื่อบูชาพระแม่หรือเป็นสื่อกับเทพเจ้าองค์อื่นๆ ในประเทศจีนจะเป็นเทพเจ้าที่ช่วยเหลือในเรื่องปัญหาของน้ำมาก ความเชื่อในประเทศไทยในการบูชาพระแม่คงคา กลับเน้นไปในทางการขอขมาพระแม่คงคา ในประเพณีลอยกระทง เนื่องจากการสำนึกในพระคุณแห่งน้ำ พระแม่คงคา ก็เป็นดั่งเทพผู้แทนของสายน้ำ การบูชาพระแม่คงคา นับเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์น้ำ จนทำให้ประเพณีลอยกระทงโด่งดังไปทั่วโลก